สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง ในการเรียนเนื้อหาความน่าจะเป็นและสถิติ นะนิสิตมักจะมีข้อสงสัยว่า เวลาหาค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง แทนค่า x ในสูตรฟังก์ชันก็ได้ค่าความน่าจะเป็นละ แต่ทำไมเวลาหาค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง จึงต้องใช้การอินทิเกรต มันเริ่มต้นเราก็บอกนะ หาฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง นะฟังก์ชันนี้เนี่ยนำมาช่วยในการหาค่าความน่าจะเป็นนะไม่ได้หมายถึงว่าแทนค่า x และได้ค่าความน่าจะเป็นเพราะขณะนี้เนี่ยมันเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง PDF นะชื่อย่อคล้ายๆกับ PDF ไฟล์แต่ความหมายแท้จริงก็คือ probability density function ฟังก์ชันที่นำมาช่วยในการหาค่าความน่าจะเป็น แต่ในคลิปนี้เนี่ยนะก็จะมาตอบคำถามที่นะหลายคนสงสัยว่า ทำไม ตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง เวลาหาค่าความน่าจะเป็นจึงต้องอินทิเกรต นะก่อนที่จะไปตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะมาดูหลักคิดของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องก่อนตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง นะเวลาหาค่าความน่าจะเป็น prop ที่ x ตัวใหญ่มีค่าเป็น x ตัวเล็ก ให้แทนค่า x ตัวเล็กลงไปในสูตรนี้และได้ค่าความน่าจะเป็นทันทีนะฟังก์ชันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรียกว่าฟังก์ชันความน่าจะเป็น แทนค่า x และได้ความน่าจะเป็นไปเลยนะ ตัวอย่างแรก ในกล่องมีลูกบอลสีแดง3สีเขียว2หยิบออกมา1นะ x คือจำนวนลูกบอลสีแดงที่ได้เพราะฉะนั้น x ก็เลยมีค่าเป็น0หรือ1นะตอนนี้ก็เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องละ ความน่าจะเป็นที่ x มีค่าเป็น0หมายถึงหยิบและด้วยลูกบอลสีเขียวโอกาสเกิดก็2ส่วน5ความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม x มีค่าเป็น1ก็หมายถึงหยิบด้วยลูกบอลสีแดง โอกาสเกิดก็เป็น3ส่วน5เราก็นำมาสร้างฟังก์ชัน f(x) มีสูตรเป็น2ส่วน5เมื่อ x เป็น0 3ส่วน5เมื่อ x เป็น1นะฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันความน่าจะเป็นละนะเพราะแทนค่า x แล้วได้ค่าความน่าจะเป็นตามเหตุการณ์จริง ตัวอย่างถัดไปในกล่อง มีลูกบอลสีแดง 5 สีเขียว 3 หยิบออกมาพร้อมกัน 3 x คือจำนวนลูกบอลสีแดงที่ได้ x ก็เลยมีค่าเป็น 0 1 2 3 x ขณะนี้เนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องละ โอกาสที่จะได้ลูกบอลสีแดง x ลูกนะก็หมายถึงว่าตัวหารมีของทั้งหมด 8 เลือก 3 สีแดง x ลูกมาจากไหน 5 เลือก x ที่เหลือเป็นสีเขียวนะเพราะฉะนั้นสูตรนี้นะมีตัวแปร x เราเรียกว่าฟังก์ชัน f(x) ฟังก์ชันความน่าจะเป็น ด้วยเหตุที่แทนค่า x ลงไปในสูตรนี้แล้ว ได้ค่าความน่าจะเป็นทันทีนะเพราะฉะนั้นสำหรับตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องนะ ความน่าจะเป็นที่ x ตัวใหญ่มีค่า x ตัวเล็กนะแทนค่าสูตรเฉยๆได้ค่าความน่าจะเป็น นะไม่ต้องอินทิเกรต ต่อไปนะมาดูความหมายของตัวแปรสุ่ม ต่อเนื่องกัน ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ หมายถึงตัวแปรสุ่มที่มีค่าต่อเนื่องกัน หลายค่านับไม่ถ้วนนะ ปริภูมิตัวอย่างที่มีจุดตัวอย่างเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องเรียกว่าปริภูมิตัวอย่างต่อเนื่อง นะนี่ก็เอาภาษาตำรามาพูดให้ฟังซะเลยนะ ตัวอย่างแรกนะ t เป็นอายุการใช้งานของหลอดภาพโทรทัศน์นะ มีค่านะมากกว่า0ถึง infinite ตัวแปร t ก็เป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่องละ x เป็นจำนวนจริงที่สุ่มเลือกมาจากช่วงปิด 0 1นะ ในช่วงปิด 0 1เนี่ยมีจำนวนจริงจำนวนค่าเป็นอนันต์นับไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวแปร x ในที่นี้ก็เลยกลายเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง s ก็เลยเรียกว่าปริภูมิตัวอย่างต่อเนื่อง นะอันนี้เป็นภาษาตำรานะ W เป็นตัวแปรสุ่มของน้ำหนักเด็กแรกเกิดในกรุงเทพมหานครเนี่ย มัน W ก็มีค่ามากกว่า0นะ W มากกว่า0จำนวนค่าก็เป็นอนันต์แบบนับไม่ได้นะเป็นตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง การหาค่าความจะเป็นนะ ทำไมต้องใช้การอินทิเกรตนะทำไมต้องใช้การอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx นะ สรุปแล้วตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ จำนวนค่าเป็นอนันต์แบบนับไม่ได้นะ อายุการใช้งาน t มากกว่า 0จำนวนค่าเป็นอนันต์แบบนับไม่ได้ x เป็นตัวเลขในช่วงปิด 0 1นะจำนวนค่าเป็นอนันต์แบบนับไม่ได้ น้ำหนักของเด็กแรกเกิดมากกว่า0นะเป็นจำนวนค่าเป็นอนันต์แบบนับไม่ได้นะ อันนี้ก็คือความหมายของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ การแจกแจงความน่าจะเป็นต่อเนื่องเนี่ย ก็หมายถึง พอมีตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะก็จะมีฟังก์ชัน f(x) เนี่ย f(x) มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทุกค่า x ในช่วงบวกลบ infinite นะ ฟังก์ชัน f ตัวนี้เรียกชื่อว่าฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็น นะ เรียกย่อๆว่า PDF นะ probability density function นะ ชื่อย่อเป็น PDF นะแต่ไม่ได้หมายถึง PDF ไฟล์นะหมายถึงฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นนะ หรือเรียกย่อๆคล้ายๆตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องละเรียกฟังก์ชันความน่าจะเป็นก็ได้ การหาค่าความจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะ ให้ A เป็นเหตุการณ์นะ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A นะตัวแปรสุ่ม x อยู่ในเซต A นะ ให้อินทิเกรต f(x) dx บนเซต A นะตรงเนี้ยนะเวลาสอนหนังสือก็มักจะบอกไปเลยว่าตัวแปรสุ่ม ต่อเนื่องเวลาหาค่าความน่าจะเป็นให้ใช้การอินทิเกรตเนี่ย แต่นักเรียนนิสิตนักศึกษาก็มักจะสงสัยว่า ทำไมต้องอินทิเกรต ในหมายเหตุสีเหลืองก็กรณีเห็นชัดเจนขึ้นว่าถ้าเหตุการณ์ A คือช่วง เปิด AB เนี่ย ความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x อยู่ในช่วงเปิด AB มีค่าเท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx นะก็ยังมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องใช้การอินทิเกรต นะ มาดูบทนิยามก่อนนะยังไม่ได้ตอบข้อสงสัยเลยนะทำไมต้องใช้การอินทิเกรตนะแต่ก็มาดูบทนิยามก่อน ฟังก์ชัน f(x) เป็นฟังก์ชันนะความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x ถ้า เงื่อนไขที่ 1 f(x) มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทุกค่า x เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าทำไมนะ เงื่อนไขที่2นะอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinite ถึง infinite f(x) dx ต้องมีค่าเป็น 1 เดี๋ยวเราก็จะไปดูเหตุผลว่าทำไมต้องมีข้อ 2 ข้อ 3 เรียกว่าอธิบายเหตุการณ์จริงได้นะ ความน่าจะเป็นที่ x มีค่าระหว่าง ab ให้อินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx นะ ทำไมตัวนี้อธิบายเหตุการณ์จริงได้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูต่อกัน 3 ข้อนี้นะ เดี๋ยวเราดูที่มากันนะ ที่มาของมันก็ต้องเป็น ประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติศาสตร์ ทำไมการหาค่าความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง จึงต้องใช้การอินทิเกรต มาหาคำตอบกัน นะประวัติศาสตร์ในที่นี้ก็อ้างถึง แบบเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะ514 ประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายนะ ของสสวทนะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์กระทรวงศึกษา ความสำคัญนะอยากให้ดูตัวนี้นะหนังสือเล่มนี้เขาพิมพ์มาตั้งแต่ปี 2521 นะ ก็แปลว่านะหลักสูตร สอนไว้นานแล้วนะ เริ่มต้นนะเขาบอกว่าถ้ามีข้อมูลอยู่นะตัวอย่างในที่นี้ก็มีข้อมูลของนักเรียน 60 คนนะสอบเก็บคะแนนนะคะแนนเต็ม 100 คะแนน คนที่ 1 สอบได้ 84 คนที่ 2 สอบได้ 79 คนที่ 3 สอบได้ 65 คนสุดท้ายสอบได้ 35 นำข้อมูลเหล่านี้นะมาแจกแจงความถี่ แบ่งเป็นอัฒภาคชั้นนะ30 ถึง 39 มี 1 คน 40 ถึง 49 มี 2 คน 50 ถึง 59 มี 6 คนนะ มาแจกแจงความถี่ พอแจกแจงความถี่แล้วนะนี่อัฒภาคชั้นที่ 1 30 ถึง 39 มี 1 คน ความถี่สัมพัทธ์ ก็เอา 1 หารด้วย 60นะอัฒภาคชั้นที่ 2 40 ถึง 49 คะแนนมี 2 คน ความถี่สัมพัทธ์คือ 0.33 ก็มาจาก 2 หารด้วย 60 ร้อยละนะก็เอาตัวนี้คูณด้วย100ตัวนี้คูณด้วย100แค่นั้นเองนะ ความสำคัญเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้นะไอ้คำว่าความถี่สัมพัทธ์นี่แหละ นะเนื้อหาของนักเรียนม.ปลายนะก็บอกว่าจาก ตารางความถี่จำแนกตามอัฒภาคชั้นนั้นนะให้มาเขียนฮิสโตแกรม ฮิสโตแกรมคืออะไรนะฮิสโตแกรมมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากวางเรียงติดต่อกันบนแกนนอน โดย มีแกนนอนแทนค่าของตัวแปรนะอันนี้คือตัวแปรสุ่มแล้วล่ะนะ แกนนอนแทนค่าของตัวแปรนะ พอแกนนอนแทนค่าของตัวแปร ถัดไปนะ ความกว้างนะ ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนความกว้างของอัตภาคชั้นก็หมายถึงว่า แต่ละช่องความกว้างนี้คือความกว้างของอัตภาคชั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปแทนความถี่ของแต่ละอัตภาคชั้น ขึ้นไปนี่ก็คือความถี่นะความถี่ก็คือความสูง ความสูงมีค่าเป็นบวกตัวนี้จะไปสอดคล้องกับว่าฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะ มาอ่านหนังสือต่อกันนะ ดังนั้นนะ ถ้าความกว้างของอัตภาคชั้นเท่ากันตลอดนะทุกแท่งกว้างเท่ากัน ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะแปรตรงกับความถี่ เพราะถ้าเราใช้ความกว้างของอัตภาคชั้นเท่ากัน ความสูงก็จะแปรตามความถี่ข้อมูลนะ ต่อไปอ่านหนังสือต่ออีกนะในกรณีเช่นนี้เราอาจใช้ความถี่เป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ถ้าถือว่าความกว้างของแต่ละอัตภาคชั้นเป็น1หน่วยนะเขามองตัวนี้เป็น1หน่วยแล้วนะ แต่ถ้าความกว้างของอัตภาคชั้นไม่เท่ากันนะความสูงของสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูป จะเท่ากับอัตราส่วนของความถี่และความกว้างนะพูดง่ายๆก็คือนะ ถ้าความกว้างไม่เท่ากันก็ให้ใช้คำว่า พื้นที่หมายถึงความถี่ข้อมูลนะ พื้นที่คือความถี่ข้อมูลนะ พอเอาพื้นที่หารด้วย n ใหญ่มันก็ได้ค่าความน่าจะเป็นเห็นไหมกลายเป็นสัดส่วนความน่าจะเป็น ก็แปลว่าพื้นที่เนี้ยนะ มีความสัมพันธ์กับความน่าจะเป็นนะ พอเรามีนะอัตภาคชั้นชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ความสูงชั้นที่1 1คน ชั้นที่2 2คนชั้นที่3 6คนนะ ต่อไปก็ลบเส้นกึ่งกลางของอัตภาคชั้นทิ้งนะลบทิ้งไปแล้วนะ ได้กราฟรูปนี้นะ ได้กราฟแท่งนะความกว้างเท่ากันความถี่ก็แปรตามความสูง นะ อันนี้นะ ทบทวนกราฟให้เห็นกันเนี่ยจากกราฟรูปนี้นะ ลบเส้นกึ่งกลางแท่งทิ้งไป ถัดไปนะก็บอกให้โยงจุดกึ่งกลางเข้าหากัน นะ คำว่าโยงจุดกึ่งกลางเข้าหากันเนี่ยนะก็เรียกชื่อว่าฮิสโตแกรมละ นะ แกนนอน คะแนน แกนนี้คือความถี่นะ เส้นนี้ ยังไม่ถึงขั้นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นนะ ต่อไปเราปรับความถี่ให้ละเอียดมากขึ้นความกว้างอัตภาคชั้นเดิมกว้าง 10 ลดขนาดลงกว้างเหลือ 5 เหลือ 1 เหลือ 2 กราฟแท่งพวกนี้เนี่ยก็จะละเอียดมากขึ้นนะ เส้นโค้งนี้ก็จะปรับได้เรียบมากขึ้นนะ แต่ยังไงก็ตามขณะนี้เนี่ยเส้นโค้งนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็น ด้วยเหตุผลว่าหน่วยมันยังเป็นความถี่อยู่เลยนะ อ่ะต่อไปอีกหนึ่งขั้นตอน ในภาพนี้เนี่ยนะเส้นโค้งอันเดิมนะ เดิมพื้นที่ใต้โค้งทั้งหมดนั้นนะรวมกันแล้วนับเป็น60คน หน่วยเป็นจำคน นะหน่วยเป็นจำนวนคนเป็นความถี่นะ แต่พอเรามองเป็นความถี่สัมพัทธ์ นะก็หมายถึงสเกลนี้เนี่ย หารด้วย n ตลอดเลยนะ พื้นที่ใต้โค้งตัวนี้ก็เลยเหลือมีค่าเป็น1เห็นไหม พื้นที่ใต้โค้งมีค่าเป็น1นะตรงกับคุณสมบัติข้อ2นะ เส้นโค้งที่ปรับเรียบแล้วในที่นี้เนี่ยจะเรียกว่าฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นนะ เพราะในภาพนี้เนี่ยจะพบว่ามีคุณสมบัติ นะ3ข้อที่สำคัญแล้ว ตอนนี้เราได้คำตอบที่สำคัญแล้วนะข้อ 1 ทำไม f(x) จึงต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะก็เพราะว่า มันมาจากความถี่มาจากความถี่สัมพัทธ์มาจากความสูงนะ มันค่าของมันก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0ข้อ2นะทำไมอินทิเกรตจากลบ infinite ถึง infinite f(x) dx จึงต้องเท่ากับ1นะ อินทิเกรตจากลบ infinite ถึง infinite f(x) dx ความรู้ในวิชาแคลคูลัสก็คือพื้นที่ใต้โค้งอันนี้ นะ พื้นที่ใต้โค้งตัวนี้มาจากความถี่ทั้งหมดหารด้วย n ก็เลยมีค่าเป็น1นะ เหตุผลอันที่3อธิบายเหตุการณ์จริงได้ก็หมายถึงว่า เดิมนั้นน่ะเรานับความถี่เป็นแท่ง นะพื้นที่สี่เหลี่ยมเป็นแท่งๆพวกนี้บวกทบกันนะแต่พอเราปรับเส้นโค้งนะหรือแท่งความถี่ให้ละเอียดมากขึ้นปรับเป็นเส้นโค้ง พื้นที่ใต้เส้นโค้งตัวนี้ก็เท่ากับนะพื้นที่ของแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นนะรวมกัน เพราะฉะนั้นความมันจะเป็นที่ ตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x มีค่าในช่วง ab เนี่ยเดิมคิดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมนะแต่พอเราปรับเส้นโค้งให้เรียบแล้ว มันก็กลายเป็นพื้นที่ใต้โค้งนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บอกว่า มันสามารถอธิบายเหตุการณ์จริงได้ว่าอินทิเกรตจาก a ถึง b F(x) dx จะได้ความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x มีค่าอยู่ระหว่าง a กับ b เห็นไหมเบื้องหลังมา จากหนังสือม.ปลายนะแล้วก็คุณสมบัติของฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นต้องมีข้อที่ 1 เป็นบวกเพราะมาจากความสูง ข้อที่ 2 มันมาจากความถี่ทั้งหมดรวมกันหารด้วย n ใหญ่ พื้นที่ใต้โค้งจึงเป็น1นะ เหตุที่มันอธิบายเหตุการณ์จริงได้เพราะมีการปรับค่านะจากสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานให้เล็กเรื่อยๆนะจนกระทั่งปรับเป็นเส้นโค้งเรียบนะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเดิมมองเป็นแท่งๆนะ ตอนนี้ก็มองเป็นพื้นที่ใต้โค้ง ทบทวนหลักการอีกทีนึงนะ เริ่มต้นนะมีข้อมูลทั้งหมด 500 ตัว จำแนกตามอัตภาคชั้นนะแล้วก็มาเขียนกราฟแท่ง นะ พอมาเขียนกราฟแท่งแต่ละแท่งแล้วปรับความถี่ให้ละเอียดมากขึ้นนะ ความถี่แปรตามความสูงนะ แปรตามความสูง สังเกตหน่วยด้านนี้นะอันนี้คือความถี่ ต่อไปนะ โยงจุดกึ่งกลางของแท่งนะ เป็นเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นแต่ละแท่งนี้เนี่ยนะถ้าละเอียดมากขึ้นนะแท่งเล็กลงเรื่อยๆนะหรือบอกว่าอัตภาคชั้นแคบลงเรื่อยๆนะ เส้นโค้งนี้ก็จะเรียบมากขึ้นนะ สเกลด้านนี้ยังเป็นความถี่อยู่นะ ต่อไปนะเอา500หรือ n ใหญ่หารตลอด นะ กลายเป็นความถี่สัมพัทธ์นะ เส้นโค้งจะเหมือนกันนะเพราะการหารด้วยค่าคงตัวนั่นนะโครงสร้างของกราฟจะเหมือนเดิม นะ เส้นโค้งเนี่ยสีน้ำเงินตัวนี้นะต้องใช้ความรู้ขั้นสูงถึงจะรู้ว่า สูตรของมัน f(x) ควรจะมีสูตรเป็นอะไรนะแจกแจงปกติแจกแจง t แจกแจง chi square หรือแจกแจง f นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแท่งสี่เหลี่ยมมาให้นับความถี่ เราก็ต้องดูพื้นที่ใต้โค้งแทน นะ ฟังก์ชันนี้นะเรียกว่าฟังก์ชันความหนาแน่น ของความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง x นะ ตัวแปรสุ่มต่อเนื่องที่สำคัญนะประยุกต์ใช้งานในทุกสาขานะ คนที่เรียนวิชาความน่าจะเป็นและสถิตินะทุกสถาบันนะพูดอย่างนี้ ต้องเรียนตัวแปรสุ่ม z ต้องเรียนตัวแปรสุ่ม t ต้องเรียนตัวแปรสุ่ม chi-square ต้องเรียนตัวแปรสุ่ม f นะในนักเรียนชั้นม.ปลายก็เรียนเกี่ยวกับตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z นะ เส้นโค้งเป็นรูประฆังคว่ำนะสมมาตรกับแกน y นะพื้นที่ครึ่งซีก 0.5 อะไรทำนองนี้ ตัวแปรสุ่ม t นะคล้ายกับตัวแปรสุ่ม z นะเป็นรูประฆังคว่ำเหมือนกัน การกระจายค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระดับขั้นความเสรี ตัวแปรสุ่ม chi-square นะค่าเริ่มต้น 0 ไปถึง infinite การกระจายค่ามากหรือน้อยนะขึ้นอยู่กับระดับขั้นความเสรี ตัวแปรสุ่ม f ก็เหมือนกันนะค่าเริ่มต้น 0 ถึง infinite การกระจายค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระดับขั้นความเสรี v1 กับ v2 นะเพราะฉะนั้นเส้นโค้งพวกนี้เนี่ยนะเรียกว่าฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นนะเรียกสั้นที่สุดก็ฟังก์ชันความน่าจะเป็น ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z สูตรคือนะตัวนี้เนี่ยต้องพิสูจน์กันเยอะนะแต่ว่าในระดับม.ปลายนะระดับปริญญาตรีเรียนสถิติตัวแรกสถิติเบื้องต้นก็สูตรนี้ให้เลยนะยกเว้นพวกที่เรียนทฤษฎีสถิติอาจจะต้องนำสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้งานลักษณะอื่นนะเส้นโค้งเป็นรูประฆังคว่ำนะโดยทั่วไปนะ-4มันก็แตะแกนนอนแล้ว4ก็แตะแกนนอนแล้วนะต้องการหาค่าความน่าจะเป็นก็ต้องใช้อินทิเกรตหาพื้นที่ใต้โค้ง ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน z นะเขียนกราฟในช่วง -5 ถึง 5 เส้นโค้งเป็นรูประฆังคว่ำอยากได้ความน่าจะเป็นในช่วง 0 ถึง 1 นะพื้นที่สีแดงตัวนี้นะอินทิเกรตจาก 0 ถึง 1 fz dz อินทิเกรตแล้วได้เป็น 0.3413 ความน่าจะเป็นที่ z มีค่าในช่วง 0 ถึง 1 เท่ากับ 0.3413 นักเรียนชั้นม.ปลายนะหรือนิสิตที่เรียนสถิติเบื้องต้น ก็ใช้การเปิดตารางกระดาษหาค่ากันเนี่ยแต่เบื้องหลังนะในคลิปนี้ก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าตัวเลขเนี้ยคือพื้นที่ใต้โค้งได้มาจากไหนได้มาจากการอินทิเกรตนะความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1 0.3413 ความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่ม z มีค่าในช่วง 0 ถึง 1.1 มีค่าเป็น 0.3643 นะอันนี้มาจากการอินทิเกรตแต่นักเรียนม.ปลายก็ใช้การเปิดตารางกระดาษนะสรุปแล้วในคลิปนี้นะก็คงได้ประโยชน์อย่างนี้นะว่าทำไมฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นจึงต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 มันมาจากส่วนสูงหรือมาจากความถี่เป็นเลขบวกนะทำไมนะอินทิเกรตตั้งแต่ลบ infinite ถึง infinite ของ f(x) dx จึงต้องเป็น 1 เบื้องหลังก็มาจากความถี่ทั้งหมดหารด้วย n n หาร n เป็น 1 อ่ะพูดง่ายๆนะ ข้อ3นะทำไมความน่าจะเป็นที่ ตัวแปรสุ่ม x มีค่าระหว่าง a b จึงต้องอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx นะ ก็แท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ กับพื้นที่ใต้โค้งมันมีค่าเท่ากันนะใช้หลักคิดแบบนั้น นะ สำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะว่า ทำไมเวลาหาค่าความจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องจึงต้องใช้การอินทิเกรต สวัสดีครับ